สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับฟิล์มอีกเช่นเคยกับช่อง 289 Lady Channel ที่ดินครบวงจรนะคะ วันนี้ฟิล์มมาอยู่ที่อำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรี ใครที่กำลังมองหาที่พร้อมวิวภูเขาลูกโตๆแบบนี้ แถมติดถนนลาดยางเส้นใหญ่ ๆ แบบนี้ แนะนำที่นี่เลยค่ะ มาดูกันเลยแปลงนี้นะ ขนาดเกือบ 60 ไร่นะคุณผู้ชมหน้ากว้างมากๆเลยนะ หน้ากว้างเนี่ยติดถนนลาดยางเนี่ย 100 เมตรเลยนะคะ ความลึกอ่ะด้านข้างนี้จะเป็นความลึกนะคะ ลึกไปถึงด้านในนู่น 600 เมตรเลย คือบอกเลยว่าลึกมากๆ ถนนนี้เป็นถนนของเรานะ ไม่ใช่ถนนสาธารณะนะ อันนี้เขาทำไว้เข้าที่นะคะ ด้านหน้าเมื่อก่อนเนี้ยเขาทำการเกษตรอยู่ปลูกข้าวโพด ส่วนด้านหลังจะเป็นปลูกมันสำปะหลัง แต่อันนี้คือด้านหน้าเนี่ยเขาเพิ่งเก็บเกี่ยวไป เราเลยพามาให้ชมบรรยากาศรอบๆ อีกสักครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชม แปลงนี้นะคะ ลงมาจากถนนพหลโยธิน ถนนหมายเลข1อะค่ะ แค่ 2 กิโลเอง เส้นนั้นอ่ะก็คือจะไปได้หมดเลยนะ ไปเข้าตัวเมืองลพบุรี หรือจะไปบ้านหมี่นะคะ ไปโคกสำโรงก็คือเส้นนั้นอ่ะไปได้เลยเนาะ และอยู่ห่างจาก ที่ว่าการอำเภอหนองม่วง โรงพยาบาลหนองม่วง สถานีตำรวจนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเนี่ยอยู่ห่างจากที่ตรงนี้แค่ 4 กิโลเอง แปลงของเราอยู่ห่างจากตัวเมืองลพบุรีประมาณ 40 กิโลนะคะ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เราอยู่ห่างจากกรุงเทพเนี่ยที่ดอนเมืองประมาณ 170 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แปลงนี้เป็นแปลงใหญ่เกือบ 60 ไร่ คุณผู้ชมได้ไปสามารถทำประโยชน์ได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเก็บไว้เก็งกำไรก็ได้ เพราะว่าราคาที่เรามาเสนอวันนี้คือบอกเลยว่าคุ้มสุดๆ ไร่ละแสนต้นๆเองนะคุณผู้ชม หรือคุณผู้ชมจะนำไปทำการเกษตรก็ได้ เพราะว่าที่เนี่ยคือมีน้ำสามารถขุดบ่อบาดาลได้นะคะ เพื่อนบ้านรอบๆเนี่ยคือขุดบ่อบาดาลกันเพื่อที่จะทำการเกษตร ขุดไม่ลึกก็เจอน้ำแล้วนะ หรือคุณผู้ชมจะสร้างที่พักอาศัยสามารถทำได้ด้านหน้าถมนิดหน่อย สร้างที่พักอาศัยด้านหลัง ปลูกพืชทำเกษตรหรือปลูกสวนป่าทิ้งไว้ยาวๆเลยก็ได้หากใครไม่ได้มาอยู่เองเนาะสามารถทำได้เลยนะคะ แปลงนี้และที่สำคัญแปลงนี้คือน้ำไม่ท่วมนะคุณผู้ชม เพราะว่าอยู่ใกล้เนินเขามันเป็นเนินสูงอะค่ะ คือน้ำไม่ท่วมแน่นอน ในส่วนอื่นอะน้ำอาจจะท่วมแต่สำหรับโซนฝั่งนี้คือน้ำมันจะไหลผ่านน้ำจะไม่ขังนะคะอ่ะ สำหรับแปลงนี้นะคุณผู้ชม หรืออ่ะเดี๋ยวหรือคุณผู้ชมจะปล่อยให้เช่าก็ได้ เพราะว่าแถวเนี้ยก็คือมีเกษตรกรที่เขาทำการเกษตรอยู่แล้ว สามารถปล่อยเช่าได้นะคะ กินเงินต่อปีก็คือสามารถทำได้ถ้าไม่รู้จะนำไปทำอะไรเนาะ สามารถทำได้หลายอย่าง ถ้าคุณผู้ชมสนใจสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะ ที่นี่นะคะตำบลชอนสารเดชเนาะอำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี ย้ำอีกทีโฉนดครุฑแดงนะคะ พื้นที่เกือบ 60 ไร่เลย พร้อมโอนไม่ติดพันธะ ราคายกแปลงนะคะ 6.9 ล้านบาทเท่านั้นเอง ใครสนใจโทรมาสอบถามรายละเอียดก่อน หรือเข้ามาชมพื้นที่จริงก่อน เดี๋ยวฟิล์มพามาชมเองนะคะ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราได้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวฟิล์มทิ้งช่องทางการติดต่อ การติดตามไว้ทางด้านล่างนี้นะคะ ส่วนรอบหน้าฟิล์มจะพาคุณผู้ชมไปดูแปลงสวยๆ แปลงไหนเนี่ย อย่าลืมติดตามกันนะ จะได้ไม่พลาดที่สวยๆ กับพวกเรา 289 Lady Channel ที่ดินครบวงจรสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ